สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแชร์นะครับข้อคิดที่ได้จากการติดโควิดนะครับ ก็คืออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ป่วยนะฮะเพราะว่าติดโควิดแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ซึ่งนะครับมันตอนที่มันป่วยเนี่ยมันก็ได้ข้อคิดอะไรมานะครับ ก็เลยเอามาสรุปทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆนะครับ อาจจะไม่ใช่เรื่องหาเงินซะอย่างเดียวนะครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับ ซึ่งโควิดเนี่ยผมก็คิดว่ายังไงทุกคนก็คงต้องติดนะครับ เพราะว่าขนาดผมป้องกันนะครับ ระวังตลอดเวลานะครับ ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ ซึ่งนะครับก็ยังไงยังไงมันก็ต้องติดนะครับ ผมว่านะ ซึ่งบางทีเนี่ยเราคิดว่าเราป้องกันแล้วนะครับ บางทีอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมองไม่เห็นใช่ไหมครับมันก็ต้องติด ดังนั้นเนี่ยก็คิดไปเลยว่าถ้าติดแล้วเราจะเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ นี่เนี่ยผมก็คิดไว้ก่อนแล้วว่าถ้ามันป่วยนะ ผมจะเตรียมตัวยังไง ผมก็คิดเอาไว้แล้วนะครับ ก็โชคดีมากนะครับที่ติดแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรหนักมาก หนักมากก็คือปอดไม่ทำงานนะครับ อันนี้คือหนักมาก แต่ของผมเนี่ยก็คือเป็นไข้สูงนะครับ ประมาณ 38-39 เนี่ยนะครับ อยู่ 3-4 วันนะครับ ไข้ไม่ลดเลยนะครับ แล้วก็ปวดเนื้อปวดตัวนะครับ ไม่อยากทำอะไรเลยครับ นอนมันทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ซึ่งนะครับทานอาหารก็ได้น้อยเพราะว่าเจ็บคอนะครับ เป็นอะไรที่หนักกว่าเป็นไข้ปกติเยอะเลย ตอนแรกก็คิดว่าเราเนี่ยนะครับออกกำลังกายเนาะ ออกกำลังกายแล้วก็ทานฟ้าทะลายโจรนะครับ ดักไว้แล้วอะไรเงี้ย คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะครับ ปรากฏว่าก็ไม่ไหวเลยนะครับ แต่ยังเล่นมือถือนอนเล่นเน็ตได้นะครับ แต่ว่าขยับเขยื้อนตัวเนี่ยลำบากมาก ซึ่งนะครับก็เอามาแชร์กันเล่นๆนะครับ เผื่อใครที่คิดว่าข้อไหนทำได้ก็ทำนะครับ อันดับแรกเลยก็คือแนะนำเลยนะฮะ ให้ไปฉีดวัคซีนนะครับ ให้ครบนะครับ เข็ม 2 เข็มหลัก แล้วก็มีพวกเข็มเสริมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปฉีดให้ครบร่างกายมันจะได้มีภูมินะครับ 2 ก็คือออกกำลังกายให้เพียงพอนะครับ แบ่งเวลานะครับ ออกกำลังกายบ้าง ถ้าออกไปไหนไม่ได้ก็วิดพื้นหรือว่ากระโดดเชือกนะครับ ทำอะไรก็ได้ให้มันร่างกายมันเคลื่อนไหวนะครับ คือเราอย่าเอาเรื่องที่ว่าเราไม่มีเวลาว่างนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาเวลาไหนไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยมาเป็นข้ออ้างนะครับ เราก็หาทำให้มันจนได้ครับ เพราะว่าร่างกายเราจะได้มีภูมิต้านทานนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเวลาเราป่วยเราจะได้ไม่เป็นอะไรมากนะครับ 3 คือพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ตอนที่ผมเป็นเนี่ยนะครับ ก็เกิดจากการที่ว่าผมนอนพักผ่อนไม่เพียงพอครับ พอร่างกายมันนอนพักไม่เพียงพอใช่ไหมครับ เชื้อมันก็เลยติดได้ง่ายเลยครับ ก็พอติดปุ๊บก็ทรุดเลยนะครับ ผมเนี่ยได้ยินคนใกล้ตัวบ้างนะครับ ได้ยินจากข่าวอะไรบ้างนะครับ ว่าเป็นปุ๊บปั๊บตายเลยอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เสียวๆเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะกลัวเหมือนกันนะครับ แต่โชคดีที่ผ่านมาแล้วก็ไม่เป็นอะไรมากนะครับ 4 ก็คือทานอาหารให้เป็นประโยชน์นะครับ ทานพวกอะไรที่มันต่อต้านสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ ผลไม้อะไรพวกนี้นะครับ ปกติเนี่ยผมไม่ค่อยกินผลไม้ไม่กินผักครับ ก็พยายามฝืนนะครับ พยายามกินผลไม้บ้าง กินผักบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็มันเป็นการเตรียมตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำเฉยว่าเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ 5ก็คือเตรียมฟ้าทลายโจรไว้เลยนะครับก็ซื้อติดบ้านไว้เลยนะฮะเวลารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่แน่ใจก็กินไปนะครับแต่มันมีข้อควรระวังของฟ้าทลายโจรก็คืออย่าไปกินติดต่อกันนะครับก็คือแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนจะเป็นแล้วก็กินนะครับเขาบอกว่ากินติดต่อกันเกินไปเนี่ยมือเท้าจะชานี่ก็ระวังไว้ด้วยนะครับอันที่6ก็คือทำประกันนะครับเวลาถ้าเราป่วยแล้วเนี่ยนะครับถ้าเรามีประกันนะครับอย่างผมมีประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุประกันโรคร้ายอะไรเงี้ยผมก็ทำเตรียมเอาไว้นะครับก็ถ้าใครที่ทุนน้อยก็ลองดูเฉพาะไอ้ที่มันกระทบกับเรานะครับอย่างเช่นประกันพวก OPD IPD อะไรพวกนี้นะครับเวลาเราป่วยแล้วเราจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราจะไปหาหมอเนี่ยเรากลัวนะไม่มีตังอะไรเงี้ยนะครับเราก็ทำประกันตามกำลังทรัพย์ของเราเอาไว้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้สนับสนุนที่ไหนนะครับก็ชอบที่ไหนก็ไปทำที่นั่นแล้วกันนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ดูประกันที่ดูน่าเชื่อถือหน่อยนะครับ7ก็คือทำพินัยกรรมนะครับทำพินัยกรรมก็คือเวลาถ้าเราปุ๊บปั๊บไปเลยอะไรเงี้ยนะครับอันนี้มันก็ไม่แน่นะครับผมก็เตรียมตัวไว้นะครับว่าทำพินัยกรรมเขียนตรงนี้อันนั้นให้ใครอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าใครที่เป็นพวกสายคริปโตนะครับก็เตรียมเอาไว้เลยว่าคริปโตนะครับเอาออกยังไงนะครับกระดานเทรดเข้ายังไงเอาออกยังไงนะครับไปทำ DeFi ไว้ที่นี่นะครับไปกู้ไปทำ loan ที่นู่นที่นั่นนี่นะครับเราทำเองเป็นนะครับ DeFi แต่ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเราเนี่ยจะเอาเงินออกมายังไงครับออกลำบากเลยนะครับไปแบบว่าเอาไปกู้เอาไปปล่อยนะครับวนมั่วไปหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็คิดไว้หน่อยนะครับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเราอ่ะเขาจะเอาออกมาได้ยังไงนะครับเอาง่ายๆเลยแค่กระดานเทรดเนี่ย Bitkub Binance เนี่ยเอาออกมายังไงเป็นเงินสดอะนะครับถ้าไม่มีตัว Google Authentication ทำยังไงนะครับพวกนี้เนี่ยเราเตรียมเอาไว้นะครับอย่างผมเนี่ยอัดวิดีโอไว้เลยนะครับขั้นตอนทำยังงุ่นยังไงบ้างนะครับอย่างผมก็มีพวกของการจดโดเมนเช่า hosting นะครับจ้างเขียนบทความอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันก็ซับซ้อนพอสมควรนะครับพวกนี้เนี่ยมันเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องบอกคนนะครับอย่างผมบอกแฟนบอกลูกนะครับว่าทำอย่างนี้นะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้รันต่อไปได้นะครับบางทีเรารู้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยนะครับคนที่อยู่ข้างหลังเขาลำบากเลยนะครับสุดท้ายนะครับก็เตรียมช่องทางในการที่ทำเงินนะครับหาเงินในช่วงที่เราป่วยหาไว้สัก 1-2 อย่างนะครับตอนที่เรายังสบายดีเนี่ยนะครับเราก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับอย่ารอนะครับจนวันที่มันไม่ไหวจริงๆแล้วเนี่ยค่อยไปเตรียมตัวนะครับมันไม่ทันนะครับอย่างผมเนี่ยก็ใช้เวลาเตรียมตัวมานานเหมือนกันนะครับช่วง 5-6 วันเนี่ยที่ผมป่วยเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้ทำงานนะครับแต่ว่าก็ยังมีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับเงินก็เข้ามาจากสิ่งที่ผมได้ทำเอาไว้แล้วในอดีตนั่นเองนะครับว่าจะเป็นการทำ YouTube ทำบล็อกนะครับทำคอร์สออนไลน์ต่างๆนะครับอันนี้เนี่ยใครถนัดอะไรก็ไปเริ่มต้นตรงนั้นนะครับอาจจะศึกษาในเรื่องของการเริ่มต้นเล่นหุ้นยังไงนะครับเอาเงินไปลงทุนยังไงให้มันเงินมันงอกเงยนะครับศึกษาเรื่องคริปโตนะครับศึกษาเรื่อง DeFi นะครับศึกษาเรื่อง NFT เราชอบเรื่องไหนเราก็ไปดูเรื่องนั้นนะครับเพราะว่าอะไรนะครับก็ปุบปับนะครับเราไม่ได้ทำงานนะครับเราเบื่อเราแบบป่วยเราไม่มีแรงนะครับที่จะไปทำงานนะครับแล้วเราไม่ได้สร้างระบบเอาไว้ใครทำ e-commerce เนี่ยไม่ได้ทำระบบเอาไว้นะครับสมมติว่าขาดเราไปสักหนึ่งคนเนี่ยแล้วระบบมันไม่ไปทำงานต่อแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วธุรกิจมันเสียหายเนี่ยเราก็ต้องคิดเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็หาอะไรที่มันสามารถ สร้างเงินให้เรานะครับ เข้ามาในช่วงที่เราอยากจะเกษียณนะครับ หรือว่าป่วยนะครับ ลองคิดเผื่อๆไว้แนวนี้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่คิดได้นะครับ แล้วก็คิดว่ามันมีประโยชน์นะครับ หลังจากที่ติดโควิดมาแล้วก็หายดีนะครับ ก็อะไรพวกนี้เนี่ยที่เราเตรียมมาไว้นะครับ มันก็ส่งผลดีนะครับทำให้ตอนเราป่วยเนี่ยเราก็ทุกข์แค่กายนะครับ แต่ใจเราไม่ทุกข์ก็คือกายเนี่ยป่วยปวดไปหมดเลยนะครับ แต่ใจเราก็สบายนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปกังวลมากนักว่าเราจะมีประกันไหมนะครับ เราจะมีรายได้ไหมนะครับ ลูกเราจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยนะครับ มันจะไม่กังวลเรื่องพวกนี้ละนะครับ มันจะปวดหัว มันจะปวดอะไรพวกนี้มากกว่านะครับ ก็เป็นไอเดียนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยนะครับ ออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ก็เตรียมตัวกันไว้ ผมคิดว่าทุกคนต้องเป็นนะครับ ยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ว่าเวลามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ จะทำยังไงให้เราปลอดภัยนะครับ แล้วก็เซฟที่สุดละนะครับ อันนี้ก็ใครมีไอเดียอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็วิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ